เอาอย่าง เอาเลย ทีนี้เขาก็จะมาตัดนะคะพี่น้องเข้ามาใกล้ๆแม่หน่อยมันไม่มีไมค์มันไม่เสียง ตอนต่อมาเขาก็ไปปลดปลดเชือกออกนะคะพี่น้องปลดเชือกออก แต่เขาก็ยัง กินคือหัวหูกออกเนาะ หัวมันออกมันก็จะบ่เสมอแต่ว่าก็บ่เป็นปัญหานะคะ ปัญหามาฝากก็จะเริ่มตัดตรงนี้นะคะตัดให้มันเสมอกันนะคะพี่น้องตัดตรงนี้เนาะตัดซังเลยนะคะ เออตัดทิ้งไปเลย ตัดให้มันเสมอกันเด้อ นี่นะคะ ตัด แบบนี้ แชบแชบ ตัดให้ขาดดังแชบแชบแชบ เดี๋ยวต่อมา ต่อมาเราก็จะ จะเป็นฟอยล์ นี่ก็สั่นเกินไปนะ ไม่สั่นหรอกเนาะ ก็มัดไป ก็มัด เอา โอ้เส้นนี้ก็นี่ จะมัดแบบนี้นะคะมัดทุกม้วยไว้นะคะเพื่อจะได้เฮาได้เฮ็ดเป็น ขั้นตอน ในเครือต่อไป แบ่ง แบ่งแล้วก็มัดแบบนี้นะคะ แบบใดก็ได้ว่าแต่มันยายาให้สร้างมันหลุดหล่น ประมาณนี้นะคะ เฮ็ดอีกเฮ็ดจนเฮ็ดแบบนี้ไปจนสุดนะคะจนสุดแต่ว่าสองฝั่งนี่เอาไว้ก่อนนะคะเพื่อจะ ให้มันประคองให้เรารู้ว่ามันมันมันเสมอกันเราตัดมันเสมอกันซื่อๆนะคะแล้วไว้มัดที่หลังก็ได้นะคะเราก็สิมัดไปจนว่าให้มันเบิดเนาะพี่น้อง ปิด อันนี้คือเราตัดเรียบร้อยแล้วพี่น้องแล้วก็มัดเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับด้านฝั่งทั้งนี้นะคะตอนนี้เรามาเบิ่ง ฝั่งทั้งนี้ต่อไปเราก็จะตัดผ้าออกจากฟิล์มชุดฟิล์มชุดเขานะคะ นี่ เออเขาก็มาตัดมองนี้นะคะมองที่ เขาหมายไว้นี่เนาะ ตัดไปเลยนะคะ นี่สินะคะ เนี่ยแป้นตัวนี้มันจะสีเหลือยังคงเหลืออยู่นะคะ นี่คือการแยก พื้นแยกเขาออกจาก แผ่นผ้านะคะเฉพาะแผ่นผ้า ส่วนนั้น ส่วนผังนี่ก็เขาก็จะติดไว้อย่างนี้นะคะติดไว้อย่างนี้ นี่นี่ก็จะเป็นไม้ตัวนี้นะคะ เป็นไม้ตัวนี้ยังคงติดอยู่กับพื้นนะคะ ให้เป็นแนวนะคะแนวเพื่อจะสืบในเครือต่อไปนะคะนี่คือเขาตำเป็นผ้าค่ะทิ้งไว้นะคะทิ้งไว้ทำมัด ไว้ทำมัดอีตัวนี้ต่อไปก็จะไปมัดติดกับกำพันไม้กำพันตัวนี้นะคะแบบนี้นะคะแบบนี้แบบนี้ นี่ติดกับ จะเป็นตัวอันนี้คือตัวสุดท้ายต่อไปเขาจะเป็นเป็นตัวเริ่มต้นการตำในเครือต่อไป ค่ะ อันนี้เขาก็จะมาเอาผ้าออกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่ามีลายอะไรบ้างนะคะ ที่เป็นไหน ทำแบบนี้เลยนะ สุดท้ายจะพอฝืนไหมเนาะ เราก็จะได้ผ้าแล้วนะคะ เสร็จสมบูรณ์แล้วจ้า ผ้าแบบบ้านๆ <laughs> เสร็จแล้วจ้า วางมือออกอยู่นะคะ ระวังมือออกจาก เป็นคือเป็นอะไรๆคะ เนี่ย เสร็จแล้วจ้า เร็ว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 ก็จะถึงผืนสุดท้ายแล้วนะคะ อ๋อผืนสุดท้ายก็จะตัดอีกอีกอีกนะคะ โอเคเห็นไหม นี่ คือเราก็ มาที่นี่ เอามือมือออกหอดจนหอดพื้นแรกแล้วนะคะ ก็จะได้ ปาดตรงนี้ออก ผ้าออก เอาผ้าออกจากตัวนี้ จากไม้กำพันนะคะ เราก็มาตัดเลย ตัดไปเลยนะคะ โอ้ว่าแหวงแหวงแหวงว้าวว้าวเถอะ ก็เสร็จเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็คือตัวนี้ตัวนี้หีไม้ตัวนี้ที่มามามาติดติดไม้กำพันตอนนี้นะคะมันก็จะเป็นตัวเดียวกับตัวนี้ที่เราทำใส่ในวันนี้นะคะ ก่อนก่อนจะเสร็จ ก็สิเฮ็ดอยู่อย่างนี้นะคะ แล้วเราก็จะเก็บผ้าของเรา ผ้าของเราจะเก็บนะคะ สำหรับขั้นตอนมื้อนี้ก็คือการปาดปาดปาดหูกออกจากกี้จากฟืมนะคะจากกำพัน จากฟืมเมื่อเราทอเสร็จแล้วนะคะวิธีการทำนะสำหรับมือใหม่นะคะพี่น้องสำหรับเน้นว่าสำหรับมือใหม่ <laughs> เพราะว่ามือเก่าเพิ่นเป็นแล้วนะคะ คลิปนี้ก็คลิปนี้ก็พอส่ำนี้นะคะไปแล้วค่ะอยู่ดีไม่แห้งสุขสุขคนสวัสดีค่ะ